โอวาทธรรมท่านพ่อลีธมฺมธโร แห่งวัดอโศการาม ที่ท่านได้วิเคราะห์สาเหตุของปัญหาเหล่านี้ไว้อย่างลึกซึ้งและตรงไปตรงมา ท่านชี้ให้เห็นว่า สาเหตุหลักคือ ความกินไม่อิ่ม ซึ่งมีอยู่สองประเภท คือ ไม่มีจะกิน เพราะความขัดสนยากจน และมีกินแต่มันไม่อิ่ม ตัวโลภไม่รู้จักพอ ซึ่งข้อนี้น่ากลัวที่สุด เพราะนำไปสู่การเบียดเบียนกันไม่สิ้นสุด ทางแก้ที่ท่านมอบให้คือ ทานและการบริจาค การรู้จักสงเคราะห์ช่วยเหลือแบ่งปันกัน คือกุญแจสำคัญที่จะดับความร้อนรุ่มของโลกใบนี้ มาร่วมกันลดความโลภในใจ และเติมเต็มความสุขด้วยการให้ไปพร้อมๆ กันนะคะ หากท่านเห็นว่าธรรมะข้อนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปนะคะ BrighterDay พลังใจดีๆ ที่ส่งถึงคุณทุกวัน